เมื่อสักครู่นี้ได้ทำการปลูก ชะอมฮะเป็นแถวที่3สำหรับไปเป็นชายแดนนะครับ แล้วก็ ชะอมก็เป็นพืชเศรษฐกิจด้วย หลังจากจบแล้วเนี่ยพอดอก็ <coughs> แนะนำให้เอาถั่วพร้า ครับโรย บริเวณรอบแปลง แนวห่างจากต้น หมากสักเมตรหนึ่งนะครับเป็น2แนวแนวนอกกับแนวในนะครับก็ ถั่วพร้าก็จะช่วยบำรุงดินเป็นคลุมดินนะครับ แล้วก็ ให้ ไนโตรเจนกับพืช ก็เป็นการหว่านนะใช้วิธีการหว่านเป็นธรรมดา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ งอกเงยขึ้นมาเอง เพราะว่าดินมีความชื้นจาก ฝนที่ตกลงมาได้ 3-4 วันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่เขาเองเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาเองครับ ประมาณนี้ครับ